สวัสดีค่ะทุกคน เรียกได้ว่าปลื้มปริ่มนะคะ ที่เด็กฝึกจากรายการ Youth With You ซีซั่นสามได้เดบิวต์แล้ว และแน่นอนว่าเด็กฝึกทีม Mentor Lisa อย่างต้วนซิงซิง หลิวกวนโย่ Liu Jun และเหลียนหวยเหวย ก็ได้เดบิวต์ในฐานะศิลปินวงบอยแบนด์จีนน้องใหม่ อย่าง IXFORM นะคะ และแน่นอนว่าเด็กฝึกทีม Mentor Lisa ในวันนี้เนี่ย พวกเขาก็เปล่งประกายทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นต้วนซิงซิง ซึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเขาได้รับความนิยมอย่างมากมายเลยนะคะ และล่าสุดเนี่ยเขาก็ยังได้ร้องเพลงเชียร์โตเกียวโอลิมปิกอีกด้วย และใดๆกับการเปิดตัวสมาชิกวง IXFORM ในครั้งนี้ ต้องบอกเลยว่าต้วนซิงซิงเนี่ยวันนี้เขาดูมีเสน่ห์มากๆเลย และเขาก็ดูอินเตอร์สุดๆ เมื่อเขาอยู่บนเวทีแล้วร้องเพลงให้พวกเราได้ฟังกันนะคะ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยนอกจากที่เขาจะเต้นเก่งมากๆแล้ว ต้วนซิงซิงยังคงร้องเพลงได้เพราะมากๆด้วย และใดๆกับแววตาที่มีเสน่ห์สุดๆของซิงซิง หนุ่มคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ แววตาของต้วนซิงซิงเขามีเสน่ห์มากจริงๆ และเด็กฝึกทีม Mentor Lisa คนต่อมานะคะ เรียกได้ว่าวันนี้เขาได้เปล่งประกายกับการเดบิวต์เป็นศิลปินอีกคนนึง ก็คือหลิวกวนโย่ วันนี้หลิวกวนโย่น่ารักมากๆเลยนะ สมกับที่ Mentor Lisa เนี่ยเขาเรียกว่าคนน่ารักเลยนะคะ และหลิวกวนโย่ก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ที่ร้องเพลงได้เพราะมากๆเลยนะคะ หลิวกวนโย่เขาร้องเพลงแบบสบายๆนะ แต่ก็เต็มไปด้วยเสน่ห์กับเสียงร้องเพลงของเขาที่เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆด้วยและถ้าเราจำกันได้นะคะ หลิวกวนโย่เขาก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่เดินเข้าไปร่วมทีมกับ Mentor Lisa ซึ่งวันนั้นนะแอดมินจำได้นะว่าตอนที่ Mentor Lisa เลือกเขาเข้าทีมเนี่ย หลิวกวนโย่เขาดีใจมากๆถึงกับหลั่งน้ำตาเลยทีเดียวนะคะ เด็กฝึกคนต่อมานะคะในทีม Mentor Lisa ก็คือเสี่ยวเหลียนหรือว่าเหลียนหวยเว่ย แอดมินจำได้ว่าเขาอยากร่วมทีม Mentor Lisa เพราะเขาอยากให้ Mentor Lisa เนี่ยเห็นความมีเสน่ห์ของเขาในการ on stage และแน่นอนวันนี้เสี่ยวเหลียนเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ได้เดบิวต์เป็นศิลปินอย่างเป็นทางการในฐานะของสมาชิกวง IXFORM แล้ววันนี้ในการ on stage ของเสี่ยวเหลียนนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีเสน่ห์มากๆเลย แล้วเสี่ยวเหลียนเนี่ยคือเขาก็เป็นคนที่สดใสมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คือเวลาที่แอดมินดูเขาเนี่ยจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความสุขอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วทำให้เรารู้สึกยิ้มตามไปด้วย และใดๆเนี่ยวันนี้เสี่ยวเหลียนเขาก็ร้องเพลงเพราะมากๆเลยนะคะและเด็กฝึกทีม Mentor Lisa คนสุดท้ายที่มาร่วมเดบิวต์เป็นสมาชิกวง IXFORM นะคะ ก็คือ Liu Jun วันนี้ Liu Jun เนี่ยเขาดูมีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แอดมินรู้สึกได้ว่าวันนี้เนี่ย inner ของ Liu Jun เขามาเต็มจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงที่เรียกได้ว่าเขามั่นใจในเรื่องการร้องเพลงมากๆ ถึงแม้ว่าวันนี้เพลงที่เขาร้องเนี่ยจะเป็นเพลงน่ารักน่ารักสบายๆ แต่ Liu Jun เนี่ยเขาก็ยังทำออกมาได้ดีมากๆนะ และใดๆเวลาที่เรามองตาเขาอะ Liu Jun เขาเป็นคนที่มีแววตาของนักสู้จริงๆอะนะคะเพื่อนๆ ก็เรียกได้ว่าเด็กฝึกทีม Mentor Lisa ได้เปล่งประกายเป็นศิลปินกันแล้วนะคะ แอดมินเชื่อว่า Mentor Lisa เนี่ยเขาต้องดีใจมากแน่ๆเลย ที่พวกเขาได้เดบิวต์กันสักที แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราคงอยากเห็น Mentor Lisa และเด็กฝึกในทีมเนี่ย on stage เดียวกันอีกนะ จริงๆ collab ก็ยังดีนะคะ และสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ